รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่มีนในรายการ วัย Health ค่ะ วันนี้นะคะพี่มีนเนี่ยจะพาน้องๆนะคะ ไปรู้จักกับการวิเคราะห์อันตรายจากการใช้ยา การป้องกันและการช่วยเหลือ การแนะนำในการเลือกใช้ข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวพี่มีนนะคะจะให้น้องๆเนี่ยไปทำแบบทดสอบค่ะ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียน เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือการใช้ยาไม่ถูกต้อง กอไก่ ไม่ถูกกับโรค ขอไข่ ไม่ถูกกับเงินในกระเป๋า คอควาย ไม่ถูกต่อการเดินทางไปซื้อ งองู ไม่ถูกกับเภสัชกร ถัดไปข้อที่สองนะคะ ข้อใดคือวิธีการหยุดยาหรือถอนยาที่ถูกต้อง กอไก่ หยุดยาทันที ขอไข่ ค่อยๆลดและหยุด ข้อคอควาย ใช้ยาบ้าง ไม่ใช้ยาบ้าง ตามใจชอบ งองู ไม่จำเป็นต้องมีการหยุดยา ถัดไปข้อที่สามนะคะ การหยุดยาบางชนิดด้วยตนเองจะเกิดสิ่งใดขึ้น กอไก่ เชื้อดื้อยา ขอไข่ ไม่เกิดอะไร คอควาย ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะไม่ต้องทานยา งองู กลับไปป่วยอีกครั้ง ข้อสี่ ข้อใดเป็นการเก็บรักษายาอย่างไม่ถูกวิธี กอไก่ เก็บในที่ร่มไม่ร้อน ขอไข่ เก็บให้พ้นแสง คอควาย เก็บในที่แห้งไม่ชื้น งองู เก็บไว้ใกล้ๆกับเครื่องกรองน้ำจะได้สะดวกเวลาหยิบทาน มาถึงข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ใครเสี่ยงที่จะแพ้ยา กอไก่ ก็มีอาการอาเจียน จึงกินยาหยุดอาเจียน แต่ก็ยังอาเจียนไม่หาย ขอไข่ แก้มีอาการหายใจไม่ออกหลังทานยาแก้ปวดหัว คอควาย เกมยังคงมีอาการตัวร้อนหลังทานยาลดไข้ไปเพียงสิบนาที งองู การยังคงมีผื่นคัน หลังทานยาแก้แพ้ หลังจากไปสัมผัสเกสรดอกไม้ที่เคยแพ้ไปเพียงหนึ่งชั่วโมง อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวพี่มีเนี่ยจะพาน้องๆเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์อันตรายจากการใช้ยา การป้องกันและการช่วยเหลือกันก่อนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยยาทุกชนิดนะคะจะมีทั้งคุณและโทษนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากการใช้ยา จึงควรใช้ยาอย่างระมัดระวังค่ะ และใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น อันตรายจากการใช้ยานะคะ ก็จะมีสาเหตุที่สำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ใช้ยานะคะ ขาดความรู้ในการใช้ยา ซึ่งจะแบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง ใช้ยาไม่ถูกต้อง อย่างเช่น ไม่ถูกโรค บุคคล เวลา วิธี ขนาด นอกจากจะทำให้การใช้ยาเนี่ยไม่ได้ผลในการรักษาแล้วเนี่ยยังก่อให้เกิดอันตรายจากการใช้ยาอีกด้วยค่ะ สอง ถอนหรือหยุดยาทันที ยาบางชนิดนะคะ เมื่อใช้เนี่ยได้ผลในการรักษาแล้วเนี่ยต้องค่อยๆลดขนาดลงทีละเล็กทีละน้อยค่ะ จนสามารถถอนยาได้ ถ้าหยุดยาทันทีเนี่ยจะทำให้เกิดโรคข้างเคียงหรือโรคใหม่ตามมาค่ะ ตัวอย่างเช่นยาเพนิซิโลนนะคะ ยาเด็กซาเมทาโซน ซึ่งถ้าใช้ติดต่อกันนานๆ แล้วเราหยุดยาไปทันทีค่ะ จะทำให้เกิดอาการเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่เป็นต้นค่ะ สาม ค่ะ ใช้ยารวมกันหลายขนาน การใช้ยาหลายชนิดนะคะ รักษาโรคในเวลาเดียวกันเนี่ย บางครั้งเนี่ยยาอาจจะเสริมฤทธิ์กันเอง ทำให้ยาเนี่ยออกฤทธิ์เกินขนาด จนเกิดอาการเป็นพิษหรือถึงตายได้นะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ ยาอาจต้านฤทธิ์กันเองได้ค่ะ ทำให้ไม่ได้ผลต่อการรักษาและเกิดการดื้อยาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยาบางอย่างค่ะ อาจเกิดผลเสียถ้าใช้ร่วมกับเครื่องดื่ม สุรา บุหรี่ และอาหารบางประเภทค่ะ ผู้ที่ใช้ยากดประสาทเป็นประจำเนี่ย ถ้าดื่มสุราด้วยจะยิ่งทำให้ฤทธิ์การกดประสาทเนี่ยมากขึ้น ซึ่งนะคะอาจจะถึงขั้นสลบหรือตายได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่มีนนะคะจะพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักคุณภาพยากันนะคะ โดยแม้ว่าผู้ใช้ยาเนี่ยจะมีความรู้ในการใช้ยานะคะ ได้อย่างถูกต้องถูกขนาดนะคะ ถูกวิธีแล้วเนี่ย แล้วก็ถูกเวลาแล้วด้วยก็ตามนะคะ แต่ถ้าได้ยาที่ไม่มีคุณภาพแล้วเนี่ย ในการรักษาเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ค่ะ และสาเหตุนะคะที่ทำให้ยาเนี่ยไม่มีคุณภาพนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่มีนจะพาไปดูกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง การเก็บยายาที่ผลิตได้มาตรฐานแต่เก็บรักษาไม่ถูกวิธี ก็จะทำให้ยาเนี่ยเสื่อมคุณภาพลง เกิดผลเสียต่อผู้ใช้ ตัวอย่างเช่น วัคซีนนะคะ ต้องเก็บในตู้เย็นค่ะ ถ้าเก็บในตู้ธรรมดาเนี่ยยาก็จะเสื่อมคุณภาพ หรือแอสไพรินค่ะ ถ้าถูกความชื้น แสง ความร้อนนะคะ ก็จะทำให้เปลี่ยนแปลงสภาพได้ค่ะ ซึ่งนะคะจะไม่ได้ผลในการรักษาแล้วเนี่ย ก็ยังกัดกระเพาะนะคะอีกด้วยค่ะ สอง ค่ะ การผลิตค่ะการผลิตยาเนี่ยที่ผลิตแล้วมีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยอาจเกิดขึ้นเนื่องจากหลายสาเหตุนะคะ เช่น ใช้วัตถุดิบในการผลิตที่มีคุณภาพที่ต่ำและมีวัตถุอื่นเนี่ยปลอมปนเข้ามาค่ะ กระบวนการผลิตไม่ถูกต้องเช่นอบยาไม่แห้งค่ะทำให้ได้ยาที่เสียเร็วขึ้น ขึ้นราง่ายนอกจากนี้นะคะ ก็ยังพบว่ายาหลายชนิดนะคะ ก็จะมีการปนเปื้อนค่ะของเชื้อจุลินทรีย์ หรือตำรับยาบางชนิดนะคะ ที่ใช้ไม่เหมาะสมนะคะ เป็นส่วนผสมของยาหลายๆตัวในตำรับเดียวกันเนี่ยทำให้ยาตีกันได้ค่ะ ต่อไปพี่มีนนะคะ ก็จะพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักกับพยาธิสภาพของผู้ใช้ยากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะพยาธิสภาพของผู้ใช้ยา แล้วก็องค์ประกอบของพันธุกรรมของผู้ป่วยนะคะ ที่เป็นโรคเกี่ยวกับตับหรือไตเนี่ยจะมีความสามารถในการขับถ่ายยาเนี่ยลดลงค่ะ จึงต้องระวังการใช้ยาที่มากขึ้น นอกจากนี้นะคะ องค์ประกอบทางพันธุกรรมเนี่ยจะทำให้ความไวในการตอบสนองต่อยาของบุคคลเนี่ยแตกต่างกันค่ะดังนั้นนะคะ ผู้ใช้ยาเนี่ยควรจะต้องศึกษาการใช้ยาให้เข้าใจอย่างแท้จริง แล้วก็ต้องใช้ยาด้วยความระมัดระวังนะคะ และใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นนะคะ โดยอยู่ในความดูแลของแพทย์หรือเภสัชกรอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งก็จะช่วยขจัดสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดอันตรายจากการใช้ยาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่มีนะคะ จะพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักกับการแพ้ยากัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะ การแพ้ยานะคะ เป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยเคยได้รับยาหรือสารที่มีสูตรคล้ายคลึงกับยาตัวนั้นมาก่อนแล้วนะคะ ยาหรือสารนั้นเนี่ยจะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา เรียกว่าสิ่งต่อต้านค่ะ หรือแอนติบอดีนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ เมื่อได้รับยาหรือสารนั้นอีกเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาที่ได้สารประกอบเชิงซ้อนเป็นสิ่งเร่งเร้าค่ะ หรือแอนติเจนนะคะ ให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารบางอย่างที่สำคัญทำให้เกิดอาการแพ้ขึ้นค่ะ โดยการแพ้ยานะคะ ก็จะมีอาการตั้งแต่เล็กน้อยปานกลางนะคะ จนถึงรุนแรงมากเลยล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ การแพ้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่มินจะพาไปดูกันนะคะ การแพ้ยานะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ชนิดของยา ยาที่กระตุ้นให้เกิดอาการแพ้ที่พบอยู่เสมอเนี่ยจะได้แก่ เพนิซิลลิน แอสไพริน ซัลโฟนา เซรุ่มแก้บาดทะยัก ยาชา น้ำเกลือ แล้วก็เลือดเป็นต้นค่ะ สอง วิธีการใช้ยาค่ะ การใช้ยานะคะ เกิดขึ้นได้จากการใช้ยาทุกแบบ แต่การรับประทานนะคะ เป็นวิธีที่ทำให้แพ้น้อยที่สุด ขณะที่การสัมผัสหรือการใช้ยาทาเนี่ย จะทำให้เกิดอาการแพ้ได้ง่ายที่สุดค่ะ ส่วนการฉีดค่ะ เป็นวิธีการใช้ยาที่ทำให้เกิดการแพ้อย่างรวดเร็ว รุนแรง และแก้ไขได้ยากค่ะ สาม ค่ะ พันธุกรรม การแพ้ยานะคะ จะเป็นลักษณะเฉพาะบุคคล คนที่มีความไวในการถูกกระตุ้นให้แพ้ยานะคะ หรือคนที่มีประวัติเคยเป็นโรคภูมิแพ้ ก็จะมีโอกาสแพ้ยาได้มากกว่าคนทั่วๆไปค่ะ สี่ นะคะ การได้รับการกระตุ้นมาก่อน ผู้ป่วยนะคะ เคยได้รับยาหรือสารกระตุ้นมาก่อนแล้วในอดีตเนี่ย โดยจำไม่ได้หรือไม่รู้ตัวเนี่ย เมื่อได้รับยาหรือสารนั้นอีกครั้งเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดการแพ้ อย่างเช่น ในรายที่แพ้เพนิซิลลินเป็นครั้งแรกเนี่ย จะมีประวัติว่าไม่เคยได้รับยาที่แพ้มาก่อนเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยเคยได้รับสารเพนิซิลลินมาก่อนแล้วในอดีต แต่อาจจำไม่ได้หรือว่าไม่รู้ตัวนะคะ พอผู้ป่วยเนี่ยใช้ยาที่ไม่ทราบว่ามีเพนิซิลลินอยู่ด้วย หรืออาจรับประทานอาหารบางชนิดที่มีเชื้อเพนิซิลเลียมอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่มีนนะคะ จะพาน้องๆเนี่ยมารู้จักการป้องกันและการแก้ไขนะคะ ในการแพ้ยากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ โดยทั่วๆไปนะคะ การป้องกันเนี่ยเราจะทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง งดใช้ยา ผู้ป่วยควรจะต้องสังเกตจดจำนะคะ แล้วก็งดใช้ยาที่เคยแพ้มาก่อนนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงการใช้ยาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยนะ หรือมีสูตรโครงสร้างที่ใกล้เคียงกันด้วยค่ะ สอง ควรระมัดระวังการใช้ยาที่มักจะทำให้เกิดอาการแพ้ง่ายบ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะรายที่มีประวัติแบบหอบหืด หวัดเรื้อรัง ลมพิษ ผื่นคัน หรือแพ้สารต่างๆ หรือมีการแพ้ยามาก่อนแล้วนะคะ ควรบอกรายละเอียดให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบก่อนใช้ยาทุกครั้งค่ะ ถัดไปนะคะ สาม ค่ะ กรณีที่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาที่เคยแพ้นะคะ จะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ โดยแพทย์เนี่ยจะใช้ยาชนิดที่แพ้ครั้งละน้อยๆ และให้ยาแก้แพ้เนี่ยพร้อมกันไปด้วยนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่ง จนกว่าร่างกายเนี่ยจะปรับสภาพได้จนไม่แพ้แล้วนะคะ จึงจะใช้ยานั้นเนี่ยในขนาดปกติได้ ในการแพ้ยานะคะ ควรจะต้องพิจารณาตามสภาพของการแพ้ค่ะ ในกรณีที่มีการแพ้เพียงเล็กน้อยอย่างเช่น มีผื่นคัน คัดจมูกเนี่ย ควรหยุดใช้ยา ซึ่งจะช่วยให้อาการต่างๆเนี่ยลดลงค่ะ แล้วหมดไปเนี่ยภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง สำหรับรายนะคะที่มีอาการผื่นคันมาก อาจจะใช้ยาแก้แพ้ร่วมด้วย แต่ถ้ามีอาการแพ้รุนแรงมากนะคะ เราควรที่จะต้องไปพบแพทย์ในทันทีค่ะ ควรลดการดูดซึมของยา โดยทำให้อาเจียนหรือกินผงถ่าน เพื่อช่วยในการดูดซึมยาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ควรช่วยการหายใจเพื่อช่วยขยายหลอดลมค่ะ และเพิ่มความดันโลหิต ถ้ามีอาการอักเสบอาจใช้ยาแก้อักเสบช่วยได้บ้างค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่มีนเนี่ยจะพาน้องๆเนี่ยไปดูผลข้างเคียงของยากันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะคะ ผลข้างเคียงของยานะคะ หรือ side effect เนี่ยจะหมายถึงผลหรืออาการอื่นๆของยาค่ะ ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากผลที่ต้องการใช้ในการรักษา อย่างเช่น ยาแก้แพ้เนี่ยมักจะทำให้เกิดอาการง่วงซึม ซึ่งเป็นผลข้างเคียงของยาค่ะ หรือยาเตตราไซคลินค่ะ ที่ใช้กับเด็กเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงคือฟันเหลืองอย่างถาวรเลยนะคะ ในกรณีที่เกิดผลข้างเคียงของยาขึ้นเนี่ยควรที่จะต้องหยุดยาแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาทันทีค่ะ เดี๋ยวพี่มีนนะคะ จะพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักการดื้อยาแล้วก็การติดยากันค่ะว่าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย การดื้อยานะคะก็จะสามารถพบได้มากที่สุดค่ะ เนื่องจากการใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยไม่ตรงกับชนิดของเชื้อโรคหรือใช้ไม่ถูกขนาด หรือใช้ในระยะเวลาที่ไม่เพียงพอต่อการทำลายเชื้อโรคซึ่งเราจะเรียกว่าการดื้อยาค่ะสำหรับการติดยานะคะ ยาบางชนิดเนี่ยถ้าใช้ไม่ถูกต้องหรือใช้ต่อเนื่องกันไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเนี่ยจะทำให้ติดยาได้ค่ะ อย่างเช่น ฟิน มอร์ฟีน แอมเฟตามีน หรือยากล่อมประสาทค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวพี่มีนจะพาไปดูพิษของยากันค่ะ พร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยนะสำหรับพิษของยานะคะ มักจะเกิดขึ้นได้จากการใช้ยาเกินขนาดค่ะ อาจจะกล่าวได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ยาบางชนิดรับประทานแล้วเกิดอาการไข้ ทำให้เข้าใจว่าไข้เนี่ยเกิดจากโรค ในรายเช่นนี้นะคะ เมื่อหยุดยาเนี่ยอาการไข้ก็จะหายลงไปเองค่ะ สอง ค่ะ ความผิดปกติของเม็ดเลือดและส่วนประกอบของเม็ดเลือดค่ะ ยาบางอย่างอาจจะยับยั้งการทำงานของไขกระดูกค่ะ ทำให้เม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงเนี่ยลดจำนวนลงกว่าปกติค่ะ ทำให้เกิดภาวะโลหิตจาง ร่างกายอ่อนแอ ติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็รุนแรง ซึ่งยาบางขนาดที่ใช้รักษาโรคมาลาเรียนะคะ จะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยสลายตัวได้ง่ายกว่าปกติ สาม ความเป็นพิษต่อตับ ถึงแม้ว่าตับนะคะ จะเป็นอวัยวะที่มีสมรรถภาพสูงสุดในการกำจัดยา แต่มันก็ถูกกับตัวยาในความเข้มข้นที่สูง จึงอาจจะเป็นอันตรายกับยาด้วยค่ะ เหตุนี้นะคะ ยาบางขนาดที่อาจจะเป็นอันตรายต่อเซลล์ของตับโดยตรงเนี่ย อาจจะทำให้ตับเนี่ยหย่อนสมรรถภาพได้ค่ะ สี่ ความเป็นพิษต่อไตค่ะ ไตเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ในการขับถ่ายยาออกจากร่างกาย ยาจำพวกซัลฟานะคะ บางขนาดเนี่ยอาจจะตกตะกอนในไตค่ะ ทำให้ไตนั้นน่ะอักเสบ เวลารับประทานยาพวกนี้เราจึงต้องควรที่จะต้องดื่มน้ำมากๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะมียานะคะ ที่อาจทำให้เกิดพิษได้โดยตรงอย่างเช่น ยานีโอไมซินนะคะ หรือการให้วิตามินดีในแรงที่สูง แล้วก็เป็นเวลานานเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดพิษนะคะ ต่อไต ทำให้ไตเนี่ยหย่อนสมรรถภาพจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยล่ะค่ะ ห้า ค่ะ ความเป็นพิษต่อเส้นประสาทของหู ยาบางชนิดนะคะ ก็เป็นพิษต่อเส้นประสาทของหูค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการหูอื้อ หูตึง หรือว่าหูหนวกได้ค่ะ หก ค่ะ ความเป็นพิษต่อระบบประสาทส่วนกลางค่ะ โดยยาบางขนาดนะคะ ก็จะทำให้มีอาการทางสมองค่ะ อย่างเช่น การใช้แอมเฟตามีนค่ะ ก็จะทำให้สมองเนี่ยถูกกระตุ้นค่ะ เกิดอาการนะคะ นอนไม่หลับ ปวดหัว กระวนกระวาย อยู่ไม่สุข แล้วก็เกิดการชักได้ค่ะ ส่วนยากดประสาทนะคะ บางชนิดเนี่ยถ้าใช้ไปนานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการง่วง ซึมเศร้า จนถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายได้เลยล่ะค่ะ ถัดไปนะคะ ความเป็นพิษต่อระบบหัวใจ และการไหลเวียนเลือดเนี่ยมักจะเกิดจากยากระตุ้นหัวใจ ยาแก้หอบหืด ซึ่งจะมีผลนะคะทำให้หัวใจเนี่ยเต้นเร็วผิดปกติค่ะ ถัดไปค่ะ ความเป็นพิษต่อระบบกระเพาะอาหารค่ะ โดยยาบางชนิดนะคะ ถ้ารับประทานเนี่ยตอนท้องว่างหรือรับประทานบ่อยๆเนี่ย ก็จะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยอักเสบแล้วก็เป็นแผลได้ค่ะ เก้า นะคะ ความเป็นพิษต่อทารกในครรภ์ค่ะ มียาบางชนิดค่ะที่แม่ไม่ควรรับประทานในการตั้งครรภ์นะคะ อย่างเช่น ยาทาริโดไมด์ค่ะ ช่วยให้นอนหลับแล้วสงบประสาทค่ะ เนื่องจากอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวมดลูกและต่อทารกในครรภ์ค่ะ ซึ่งเป็นผลให้เด็กที่คลอดออกมาเนี่ยมีความพิการได้ค่ะ แม้ในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยก็ควรที่จะต้องระมัดระวังในการใช้ยาเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวพี่มีนะคะจะพาน้องๆเนี่ยไปดูการใช้ยาผิดแล้วก็การติดยากันค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นไปดูพร้อมๆกันเลย การใช้ยาผิดนะคะ ก็หมายถึงการใช้ยาที่ไม่ตรงกับโรคบุคคล เวลาวิธีและขนาดนะคะ ตลอดจนถึงจุดประสงค์ของการใช้ยานั้นๆนะคะ ในการรักษาโรค อย่างเช่น การใช้ยาบาร์บิทูเรนนะคะ หรือเหล้าแห้งเนี่ยเพื่อให้นอนหลับสบาย โดยอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ค่ะ ถือว่าเป็นการใช้ยาถูกต้อง แต่ถ้าใช้ยาบาร์บิทูโรนนะคะจำนวนเดิมเพื่อใช้ให้เขิบเคิ้มมีความสุขเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นการใช้ยาผิดค่ะ ถัดไปนะคะการติดยาค่ะ การติดยาก็จะหมายถึงการใช้ยาติดต่อกันไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วอวัยวะร่างกายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย ระบบประสาทค่ะ ได้ยอมรับยาขนาดนั้นเข้าไว้แล้ว ถ้าหยุดยาหรือได้รับยาไม่เพียงพอหรือขาดยาเนี่ย ก็จะเกิดอาการขาดยานะคะ หรืออาการถอนยานะคะ ซึ่งแบ่งเป็นอาการทางร่างกายและอาการทางจิตใจได้ค่ะ และสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดการใช้ยาผิดนะคะ หรือการติดยาเนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่มินจะพาไปดูกันค่ะ ไปดูกันเลย สาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดการใช้ยาผิดหรือติดยานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดมาจากความเชื่อค่ะ ที่ว่ายานั้นเนี่ยสามารถแก้โรคหรือปัญหาต่างๆได้ หรือสามารถซื้อได้ง่ายจากแหล่งต่างๆค่ะ มีความพึงพอใจนะคะ ในฤทธิ์ของยาทำให้รู้สึกเคลิบเคลิ้ม แล้วก็หรือทำตามอย่างเพื่อนค่ะ เพื่อให้เข้ากับกลุ่มเพื่อนได้ เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองทันสมัย หรือมีความเชื่อว่ายานั้นนะคะ ช่วยให้มีความสามารถแล้วก็มีสติปัญญาที่ดีขึ้นค่ะ ความไม่พอใจในสถานภาพหรือสังคมที่เป็นอยู่ หรือความรู้สึกต่อต้านวัฒนธรรม และการหลงเชื่อคำโฆษณาสรรพคุณของยานั้นๆค่ะ และการใช้ยาผิดนะคะ เราก็จะมีการแบ่งค่ะตามลักษณะของการใช้ยาค่ะ ทั้งหมด สอง ประการด้วยกัน เดี๋ยวพี่มินจะพาไปดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างไปดูนะคะ หนึ่ง ใช้ผิดทางค่ะ ก็คือไม่เป็นไปเพื่อการรักษาโรคอย่างเช่น ใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ จะเหมือนการเป็นการใช้ลดไข้ ชาวนานะคะ ใช้ขี้ผึ้งเพนิซิลลินทาแทนวัสลีนเพื่อป้องกันผิวแตก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ จนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย โดยทั่วไปนะคะ แพทย์จะใช้น้ำเกลือแล้วก็ยาบำรุงเนี่ยเข้าเส้นค่ะ เฉพาะผู้ที่เป็นผู้ป่วยเท่านั้น แต่ผู้ที่มีสุขภาพดีเนี่ยกลับนำไปใช้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ ซึ่งนอกจากจะไม่ทำให้เกิดประโยชน์แล้วเนี่ยอาจจะยังก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะสองค่ะ คือใช้พร่ำเพรื่อค่ะ คือใช้ไปเป็นระยะเวลานานๆ จนถึงขั้นติดยาเลยนะคะ อย่างเช่น การใช้ยาลดไข้แก้ปวดเนี่ย ซึ่งมีส่วนผสมของแอสไพริน เพื่อรักษาอาการปวดเมื่อย หรือทำให้จิตใจเนี่ยเป็นสุขค่ะ ถ้าใช้ติดต่อกันนานๆเนี่ย จะทำให้เกิดการติดยา สุขภาพเนี่ยก็จะทรุดโทรมลง นอกจากนี้นะคะ การใช้ยานอนหลับเนี่ยหรือยาระงับประสาท ยากล่อมประสาท อย่างเช่น กัญชา โคเคน แอมเฟตามีนนะคะ หรือการสูดกาวนะคะ ซึ่งการสูดกาวนะคะ สารเนี่ยจะทำให้เกิดประสาทหลอนติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะทำให้ติดยาได้ค่ะ วันนี้นะคะ น้องๆเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์อันตรายจากการใช้ยา การป้องกันและการช่วยเหลือ และแนะนำการเลือกใช้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่มีนค่ะจะมาทดสอบความเข้าใจของน้องๆนะคะ โดยการให้น้องๆเนี่ยไปทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดคือการใช้ยาไม่ถูกต้องกอไก่ไม่ถูกกับโรค ขอไข่ไม่ถูกกับเงินในกระเป๋า คอควายไม่ถูกต่อการเดินทางไปซื้อ งองูไม่ถูกกับเภสัชกร คำตอบที่ถูกก็คือข้อกอไก่ค่ะ ไม่ถูกกับโรคนะคะ เพราะว่าการที่เราใช้ยาเนี่ยผิดประเภทหรือว่าไม่ถูกกับโรคที่เราเป็นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยรักษาไม่หายนะคะ แล้วก็ทำให้อาการเราไม่ดีขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะเลือกใช้ยานะคะ ให้ถูกกับโรคที่เราเป็นนะคะ แล้วก็ให้เหมาะสมและมีขนาดที่เหมาะสมกับโรคที่เราเป็นอยู่ค่ะ ถัดไปข้อที่สองนะคะ ข้อใดคือวิธีการหยุดยาหรือถอนยาที่ถูกต้องกอไก่หยุดยาทันที ขอไข่ค่อยๆลดและหยุด ข้อคอควาย ใช้ยาบ้าง ไม่ใช้ยาบ้าง ตามใจชอบ งองู ไม่จำเป็นต้องมีการหยุดยา คำตอบที่ถูกก็คือข้อขอไข่ค่ะ ค่อยๆลดและหยุดนะคะ นี่คือวิธีการที่หยุดยาที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราก็จะค่อยๆลดปริมาณยาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หยุดได้ในที่สุดค่ะ ถัดไปข้อที่สามนะคะ การหยุดยาบางชนิดด้วยตนเองจะเกิดสิ่งใดขึ้น กอไก่ เชื้อดื้อยา ขอไข่ ไม่เกิดอะไร คอควาย ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะไม่ต้องทานยา งองู กลับไปป่วยอีกครั้ง ตอบข้อกอไก่ค่ะ เชื้อดื้อยานะคะ เพราะว่าหากเราหยุดยาเองนะคะ อย่างเช่นยาปฏิชีวนะเนี่ย ถ้าเราทานไม่ครบขนาดหรือระยะเวลาที่ต้องทานเนี่ย เชื้อนะคะจะเกิดการดื้อยา แล้วก็จะส่งผลเสียกับเราได้นะคะ ในอนาคตค่ะ ข้อสี่ ข้อใดเป็นการเก็บรักษายาอย่างไม่ถูกวิธี กอไก่ เก็บในที่ร่มไม่ร้อน ขอไข่ เก็บให้พ้นแสง คอควาย เก็บในที่แห้งไม่ชื้น งองูเก็บไว้ใกล้ๆกับเครื่องกรองน้ำจะได้สะดวกเวลาหยิบทาน คำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูค่ะ เก็บไว้ใกล้ๆกับเครื่องกรองน้ำจะได้สะดวกเวลาหยิบทาน การที่เราไปเก็บไว้ใกล้ๆกับเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันจะทำให้มีความชื้นที่เยอะขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปเก็บยาไว้ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้ยาเราเนี่ยชื้น แล้วก็จะทำให้เสื่อมประสิทธิภาพได้ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ใครเสี่ยงที่จะแพ้ยากอไก่ ก็มีอาการอาเจียนจึงกินยาหยุดอาเจียน แต่ก็ยังอาเจียนไม่หาย ขอไข่แก้มีอาการหายใจไม่ออกหลังทานยาแก้ปวดหัว คอควาย เกมยังคงมีอาการตัวร้อนหลังทานยาลดไข้ไปเพียงสิบนาที งองู การยังคงมีผื่นคันหลังทานยาแก้แพ้หลังจากไปสัมผัสเกสรดอกไม้ที่เคยแพ้ไปเพียงหนึ่งชั่วโมง คำตอบก็คือข้อขอไข่ค่ะ แก้มนะคะ มีอาการหายใจไม่ออกหลังทานยาแก้ปวดหัวค่ะ น้องๆคะ ถ้าน้องๆทานยาไปแล้วอยู่ๆเนี่ยเราเกิดอาการหายใจไม่ออกนะคะ แสดงว่าเราจะมีอาการแพ้ยานะคะ แล้วก็ควรที่จะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็อยู่กับช่วงรู้หรือไม่ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยครับ
รู้หรือไม่ค่ะ
พี่กายครับ
พี่มีนค่ะ
เออพี่มีนครับ บางครั้งอะครับ ตอนที่ผมซื้อยามาทาน ผมมีอาการอื่นๆ ที่มันเหมือนกินยาไปแล้วมันมีอาการนะครับพี่มีน อย่างเช่น คันบ้าง หายใจไม่ออกบ้างเงี้ยครับ มันเกิดจากอะไรครับแบบพี่มีน
พี่มีคิดว่าน่าจะเกิดการแพ้ยาแน่ๆเลยค่ะพี่กาย แต่พี่กายรู้ไหมคะว่าการแพ้ยาเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ระดับเดียวนะคะพี่กาย อย่างแรกนะคะ ถ้าในผู้ป่วยนะคะที่มีอาการแพ้น้อยๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการแบบว่าผื่นคัน มีการลมพิษอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะมีแบบว่าจุดแดงๆนะคะ ตุ่มใสๆขึ้นนะคะ ตามผิวหนังต่างๆค่ะ มักจะเกิดจากการที่กินยาเม็ดต่างๆค่ะ หรือถ้าถัดไปนะคะ มีการแพ้ขนาดกลางค่ะ ก็อาจจะมีอาการที่ใจสั่นนะคะ หรือว่าแน่นหน้าอก คลื่นไส้อาเจียนค่ะ หรือเกิดการหอบเลยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ มักจะเกิดจากการใช้ยาฉีดค่ะ และสามนะคะ ในอาการป่วยที่แบบว่ามีการแพ้ที่รุนแรงอะค่ะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นลมเลย ตัวซีดนะคะ หรือว่าชีพจรเนี่ยเต้นเบานะคะ ความดันต่ำหรืออาจจะหยุดหายใจได้เลยนะคะพี่กาย หรือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่ยานะคะพี่กาย จริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีอาการแพ้เลือดหรือน้ำเกลือได้ด้วยนะคะ ซึ่งคนไข้เนี่ยนะคะมักจะมีอาการไข้หนาวสั่นหรือว่ามีลมพิษขึ้นค่ะ
อืม
ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ ยาชนิดฉีดเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการรุนแรง แล้วก็รวดเร็วมากกว่าชนิดที่กินนะคะ
เอ๊ะพี่มีนครับ การแพ้ยามันก็อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วอย่างเงี้ยผมจะมีวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดอาการแพ้ยาได้ยังไงบ้างครับพี่มีน
เราจะมีวิธีการป้องกันนะคะ หรือวิธีการรักษาอาการแพ้ยาเบื้องต้นได้นะคะพี่กาย อย่างแรกเลยนะคะ ให้หยุดยาแล้วก็รีบไปพบแพทย์เลยนะคะ สองนะคะ เวลาที่เราไปพบแพทย์เนี่ยพี่กาย เราต้องนำยานะคะ ติดตัวไปด้วยนะคะ เพื่อให้แพทย์นะคะ ช่วยพิจารณาค่ะ สามค่ะ ควรถ่ายภาพความผิดปกติของร่างกายของตัวเองไว้นะคะ เพื่อให้แพทย์เนี่ยประกอบการพิจารณาค่ะ สี่นะคะ เราควรที่จะหลีกเลี่ยงการทำให้อาเจียนหรือการซื้อยาแก้แพ้กินเองนะคะพี่กายห้าค่ะ หากมีประวัติแพ้ยานะคะ ควรจดชื่อยาที่ตัวเองแพ้นะคะ และแจ้งแพทย์ทุกครั้งเลยค่ะ ที่ไปทำการรักษาค่ะ
อืม อย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวผมคงต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องลองตรวจเช็คดูแล้วล่ะครับพี่มีนว่าผมแพ้ยาตัวนี้จริงๆหรือเปล่า
และรู้ไหมคะพี่กายว่าการแพ้ยาเนี่ยทำให้ถึงตายได้เลยนะคะ
รู้ครับพี่มีนผมมาเคยดูข่าวครั้งหนึ่งนะครับในโทรทัศน์นะครับตอนนั้นออกข่าวเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับหายาทานเองที่บ้านครับพี่มีนแล้วก็เกิดอาการแพ้จนถึงเสียชีวิตเลยครับพี่มีน
ดังนั้นนะคะน้องๆค่ะ ในการรับประทานยาทุกครั้งนะคะ ควรจะสำรวจด้วยนะว่าเราแพ้ยาชนิดนั้นไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดการแพ้เนี่ยก็ควรที่จะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
และนี่ก็คือ
รู้หรือไม่ค่ะ
รู้หรือไม่ครับ
ในวันนี้นะคะน้องๆเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์อันตรายจากการใช้ยา การป้องกันและการช่วยเหลือการแนะนำนะคะ ในการเลือกใช้ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการใช้ยากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะ แล้วพบกับพี่มินได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย